สวัสดีค่ะ ฟ้ามาสอนนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะมาสรุปพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 นะคะ ซึ่ง จะประกอบ ด้วย 11 หมวดนะคะ 200 มาตรานะคะ แต่ฟ้าจะมาสรุปเพียง 2 หมวด ที่มาสรุปเพียง 2 หมวดเพราะว่า 2 หมวดนี้เป็นหมวดที่มักจะออกสอบมากที่สุดเป็นหมวดพื้นฐานที่ เขาเรียกว่าเกือบทุกๆหน่วยงานถ้ามีการออกสอบพรบนี้เขาก็จะเอาแค่หมวดที่ 1 และหมวดที่ 2 มาออกนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ หมวดที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ส่วนที่ 2 หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช. ปปช.ก็คือย่อมาจากคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเองนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.นะคะ หมวดที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไต่สวนนะคะ ซึ่งพรบนี้ค่ะมีขึ้นมาเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สามารถดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะ ประกาศนะคะ ประกาศเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2561 บังคับใช้นะคะ บังคับใช้วันที่ 21 กรกฎาคม 2561 ซึ่งเป็นวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมักจะออกสอบนะคะว่า บังคับใช้เมื่อไหร่นะคะ เขาจะบอกว่าวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา หรือว่าวันที่ประกาศอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ต้องตอบว่าวันถัดจากวันประกาศนะคะ ผู้รักษาการแทนนะคะ มักจะออกสอบเพราะว่าพรบอื่นๆ ผู้รักษาการแทนมักจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าพรบนี้นะคะ ผู้รักษาการนะคะก็คือ ประธานกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ อันนี้ต้องจำเลยนะคะ ผู้รักษาการก็คือประธานกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้รับสนองนะคะ นายกรัฐมนตรี โอเค การตามพระราชบัญญัตินะคะ ก็ต้องจำนะคะ ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของใครนะคะ ก็คือตอบของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งทำหน้าที่รัฐสภานะคะ อันนี้ต้องเน้นด้วยว่าต้องทำหน้าที่รัฐสภานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นความหมายของคำต่างๆที่จะนำมาใช้ในพรบนี้นะคะ มันก็จะมักจะออกสอบเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาจะถามว่าความหมายของเจ้าพนักงานของรัฐ คืออะไร ก็คือเจ้าพนักงานของรัฐหมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปช.นั่นเองนะคะ นี่คือเจ้าพนักงานของรัฐ แล้วนี่นะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐหมายถึงอะไร หมายถึงข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นซึ่งมีตำแหน่งเงินเดือนประจำผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริหารรองผู้บริหารผู้ช่วยหรือว่าเป็นพวกสมาชิกสภาท้องถิ่นนะคะเจ้าพนักงานตามกฎหมายต่างๆนะคะ ลูกจ้างอนุกรรมการในหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจบุคคลต่างๆที่มีกฎหมายกำหนดที่ใช้อำนาจในการได้รับมอบอำนาจทางปกครองให้จัดขึ้นในระบบราชการนะคะรัฐวิสาหกิจและกิจการอื่นของรัฐด้วยซึ่งตรงนี้ค่ะมักจะออกสอบแล้วมันก็จะทำให้เราสับสนว่า เขาจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐก็บลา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 ตามนี้ซึ่งจะไม่รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและคณะกรรมการปปช.ตรงนี้ค่ะที่ออกสอบคือเขาจะถามว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะไม่รวมถึงใครแล้วก็ตอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและคณะกรรมการปปช.นะคะแล้วก็อย่าสับสนคำว่าเจ้าพนักงานของรัฐ กับคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเขาเรียกว่าเป็นสับเซตอะเป็นสับเซตของเจ้าพนักงานของรัฐคือเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยจะรวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระแล้วก็คณะกรรมการปปช.นะคะแต่ตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะก็คือเป็น อย่างอื่นที่ไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใช่ไหมตุลาการศาลหรือ ผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระหรือคณะกรรมการปปช.นั่นเองนะคะคือตัวที่มักจะเอามาหลอกคือคำว่าเจ้าพนักงานของรัฐกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ให้เราจำให้แม่นนะคะเจ้าพนักงานของรัฐจะใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ใช่ใหญ่หรอกเขาเรียกว่าความหมายมันจะกว้างกว่าแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นสับเซตอีกทีของเจ้าพนักงานของรัฐนะคะ เป็นเหมือนสมาชิกเป็นสมาชิกของเจ้าพนักงานของรัฐนะคะต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งด้านนิติบัญญัติ ตรงนี้เขาก็จะออกสอบ นะคะส่วนใหญ่ก็จะออกสอบว่าด้านไหนใช่ ด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ดำรงตำแหน่งด้านนิติบัญญัติบริหารปกครองตุลาการของรัฐต่างๆบุคคลใดๆซึ่งปฏิบัติหน้าที่ให้แก่รัฐต่างประเทศนะคะรวมถึงปฏิบัติหน้าที่ให้หน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็นโดยแต่งตั้งหรือเลือกตั้งนะคะ หรือว่าอาจจะประจำหรือชั่วคราวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะออกเนี่ยด้านนิติบัญญัติบริหารปกครองนะคะ เจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศนะคะก็คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรระหว่าง ประเทศ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากองค์กรระหว่างประเทศให้ปฏิบัติหน้าที่ในนามขององค์กรระหว่างประเทศ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ต่อไปนี้ก็มักจะออกสอบก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหมายถึงใครบ้าง ก็มีนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ สมาชิกวุฒิสภานะคะ แล้วก็ข้าราชการอื่นที่อยู่นอกเหนือจากข้อ 1 และข้อ 2 ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการทางการเมือง เช่น พวกเลขาธิการนะคะ เลขาธิการนายก ที่เป็นฝ่ายทางการเมืองนะคะ หรือข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภานะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต่อไปผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะคะ ซึ่งจะยกเว้นคณะกรรมการปปช.นะคะ แต่ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็คือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะคะ ก็คือคนที่ไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็คือคณะกรรมการปปช.แต่ถ้าเขาบอกว่าผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็คือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ อันนี้มักจะออกสอบนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกสับสน นะคะ ว่า โอเค ยกเว้นคณะกรรมการปปช.นะคะ ก็คือไม่ใช่ แต่ว่าถ้าผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็คือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะคะ ต่อไปผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นก็คือผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือสภาท้องถิ่นสภา หรือช่วยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงมีใครบ้างนะคะ มีหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับกระทรวง ทบวง กรมนะคะ ส่วนราชการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะ ที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะสำหรับข้าราชการพลเรือนนะคะ จะต้องไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสำหรับข้าราชการพลเรือนนะคะ มีปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพสำหรับข้าราชการทหาร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ปลัดกรุงเทพมหานคร นะคะ กรรมการและผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจ หัวหน้าหน่วยงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแต่ไม่รวมถึงผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอยู่ในไหนนะ อยู่ในผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ที่เป็น คือถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ คือที่ไม่ใช่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะก็จะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงด้วยนะคะ ถ้าเป็นระดับหัวหน้านะ ก็จะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงค่ะ ต่อไปนะคะผู้ถูกกล่าวหาก็คือผู้ซึ่งคณะกรรมการปปช.มีมติให้ดำเนินการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำผิดดังกล่าวคำว่าคณะกรรมการปปช.ก็คือคณะกรรมการป้องกันและการปราบปราม ประธานกรรมการเลขาธิการต่างๆนะคะ คือคำพูดนี้ค่ะคือถ้าสมมติเราไปอ่านเจอในพรบางทีพรบจะพูดว่า สั้นๆว่าเลขาธิการเราก็ต้องมีความเข้าใจว่าคำว่าเลขาธิการคือเลขาธิการอะไรไม่ใช่เลขาธิการนายกเลขาธิการรัฐสภาเราก็บอกว่ามันคือเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ สำนักงานถ้าเขาพูดถ้าไปเจอคำว่าสำนักงานใน ตัวพรบนี้ค่ะก็เขาให้หมายถึงว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเองคือเหมือนเขาก็จะแบบบอกเป็นคีย์ไว้อะค่ะว่าไอ้นี้หมายถึงอะไรอะไรเพราะว่าในพรบถ้าจะให้มาเขียนยาวๆแบบนี้เกือบทุกมาตราเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตาลายได้นะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือเลขาธิการและข้าราชการในสังกัดสำนักงานนะคะ หัวหน้าพนักงานไต่สวนก็คือผู้ที่คณะกรรมการปปช.แต่งตั้งจากพนักงานไต่สวนการไต่สวนก็หมายถึงการแสวงหารวบรวมหรือการดำเนินการอื่นใดเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนะคะต่อไปคำว่าทุจริตต่อหน้าที่หมายถึงอะไรก็คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัตินะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ จะต้องถ้าละเว้นการปฏิบัติก็ถือว่าเป็นการทุจริตนะคะ ทีนี้การปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในพฤติกรรมที่อาจจะทำให้ เพื่อนำไปอะไรแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ควรนะคะ ไม่ว่าจะสำหรับตนเองหรือผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับการทุจริตต่อหน้าที่นะ ทีนี้ร่ำรวยผิดปกตินะคะคำว่าร่ำรวยผิดปกติเป็นคำที่เรามักจะเจอในพรบนี้นะคะร่ำรวยผิดปกติก็คือมีทรัพย์สินมากผิดปกติอันนี้มันจะออกสอบนะมีทรัพย์สินมากผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติหรือการมีหนี้สินลดลงมากผิดปกติการได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีมูลอันจะอ้างได้ตามกฎหมายนะคะก็คือไม่รู้ว่าเงินที่ได้มานั้นมันจากไหนหรืออยู่ดีมีหนี้อยู่แล้วหนี้ลดลงไปฮวบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการร่ำรวยผิดปกตินะคะ ทีนี้ มันก็จะต้องมีการเปรียบเทียบบัญชีนะคะแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินด้วยนะคะในกรณีที่ร่ำรวยผิดปกติต่อไปพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนนะคะ ก็เป็นพนักงานสอบสวนปกติตามประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความคดีอาญานะคะซึ่งจะรวมถึงพนักงานสอบสวนคดีพิเศษด้วยนะคะ โอเค มาดูหมวดแรก หมวดแรกเนี่ยจะพูดถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ โดยส่วนที่1นะคะเขาก็จะพูดถึงคณะกรรมการปปชแหละว่า คือใครอะไรอย่างไรนะคะ ทีนี้คณะกรรมการปปชค่ะ พระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งจากคณะกรรมการตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ที่ได้รับการสรรหาโดยกรรมการสรรหา ข้อสอบมักจะออกว่าตามคำแนะนำของใคร นะคะคณะกรรมการปปช พระมหากษัตริย์เป็นคนแต่งตั้ง ซึ่งเป็นคนแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา แล้วถามว่าคณะกรรมการปปชมาจากไหน มาจากที่คณะกรรมการการสรรหาได้สรรหามา แล้วมาเหมือนกับว่าให้ วุฒิสภาเนี่ยพิจารณาว่าโอเคไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าโอเคก็ส่งเรื่องให้ ก็ขอกราบทูลให้พระมหากษัตริย์แต่งตั้งประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง กรรมการจะมีทั้งหมด 9 คนนะคะ ก็ถามว่าคณะกรรมการปปชประกอบด้วยกี่คนก็ตอบ 9 คน เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านไหนบ้างนะคะ ประสบการณ์นี่ก็มาออกสอบนะคะ ก็คือมีกฎหมายบัญชีเศรษฐศาสตร์และการบริหารราชการแผ่นดินนะคะอ่ะ ถ้าเราทวนคือที่จะพูดพวกนี้บ่อยๆเพราะว่ามันออกสอบจริงๆนะคะ ออกสอบบ่อยมากนะคะ ออกสอบแน่นอนเลยดีกว่านะคะ พระมหากษัตริย์แต่งตั้งคณะกรรมการตามคำแนะนำของใครตอบวุฒิสภา แล้วหามาจากไหนหามาได้จากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหา ประกอบด้วย 9 คน เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านไหนล่ะ กฎหมายบัญชีเศรษฐศาสตร์ และการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งกี่ปีคะ 7 ปีนะคะ แล้วก็วาระเดียวด้วย ในกรณีที่พ้นจากตำแหน่ง ตามวาระให้กรรมการที่พ้นจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อจนกว่าจะมีกรรมการใหม่มาแทน คือถ้ายังไม่มีกรรมการใหม่มาแทนเนี่ย ก็อาจจะต้องปฏิบัติหน้าที่เลยวาระก็อาจ8 ปี 9 ปีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับถ้ายังหาคนใหม่ไม่ได้ก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่ว่าปฏิบัติได้แค่วาระเดียวนะคะ นอกจากนั้นกรรมการนอกจากการพ้นตำแหน่ง ที่ถ้าทำงานครบ7 ปีก็พ้นตำแหน่งใช่ไหมนอกจากนั้นนอกจากการครบ7 ปีเนี่ยก็ยังพ้นตำแหน่งได้อีก เนื่องจากถ้าตายลาออกหรือขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ซึ่งคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเดี๋ยวเราจะไปกล่าวในขั้นตอนต่อไปนะคะ พ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุอื่นตามรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งเมื่อประธานกรรมการพ้นจากตำแหน่ง ประธานกรรมการต้องพ้นจากตำแหน่งกรรมการด้วย คือใน 9 คนนี้ค่ะจะมี 1 คนที่เป็นประธานกรรมการ ถ้าเกิดการพ้นจากประธานพ้นตำแหน่งจากประธาน ก็แสดงว่าเป็นการพ้นตำแหน่ง กรรมการด้วย นะคะ ถ้ากรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการหรือมีแล้วอาจปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ต้องเลือกกรรมการคนหนึ่งนะคะเป็นประธานกรรมการในระหว่างที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระนะคะสมมติพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระประธานคนนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระก็แต่งตั้งไอ้คนที่เหลือมันมี9คนใช่ไหมสมมติประธานอยู่ๆตายแบบเนี้ย ก็ให้เลือกไอ้8คนที่เหลือค่ะเป็นประธาน นะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะคะ เว้นแต่ว่าถ้าเหลือไม่ถึง5คน ไม่ถึง5เนี่ยก็จะต้องมีการสรรหาใหม่เนาะ ทีนี้ในกรณีที่กรรมการจะพ้นตำแหน่งตามวาระให้ดำเนินการสรรหาใหม่สมมติมีกรรมการจะพ้นตำแหน่งจากวาระและ ให้ดำเนินการสรรหาใหม่ภายใน120วันก่อนที่กรรมการจะครบวาระนะคะ ก็ถามว่าแล้วจะต้องดำเนินการสรรหากรรมการใหม่ภายในกี่วันเราก็ตอบ120วันนะคะ ไอ้นี่คือพ้นตำแหน่งตามวาระเพราะว่าถ้าสมมติมันเข้ามา9คนพร้อมกันใช่ไหมคะ7ปีเนี่ยก็คือจะต้องพ้นวาระเนี่ยยกชุดเลย ทีนี้ถูกไหมมันจะพ้นเท่ากันเพราะว่ามันเข้ามาพร้อมกัน ถ้าในกรณีหมายถึงว่ามันเข้ามาคัดเลือกโดยคณะกรรมการสรรหารอบแรกแล้วก็มันก็เข้ามาพร้อมกัน ก็คือ มันก็จะพ้นยกชุดเขาเรียกพ้นยกชุดก็ให้แต่งตั้งภายใน120วันก่อนที่กรรมการจะครบวาระแต่ถ้ากรรมการพ้นจากตำแหน่งอื่นหมายถึงว่าพ้นจากการตายหรือว่าการ เขาเรียกว่าลาออกใช่ไหมถ้าตายมันก็ไม่ใช่ว่าจะตาย9คนนึกออกไหมคะมันก็ ตายแค่บางคนก็อาจจะแต่งตั้งแค่บางคนโดยจะต้องแต่งตั้งภายใน90วันนะคะ นับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงนะถ้าพ้นตามวาระ7ปีพ้นตามวาระ7ปี ก็ทำการแต่งตั้งใหม่ภายใน120วันก่อนวันที่กรรมการจะครบวาระ แต่ถ้าพ้นด้วยเหตุผลอื่นเช่นตายลาออกขาดคุณสมบัติก็ให้แต่งตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างภายใน90วันนะคะ ทีนี้เมื่อมีผู้ร้องขอโดยมีหลักฐานตามสมควรว่ากรรมการผู้ใดพ้นจากตำแหน่งนะคะอันนี้จะกล่าวถึงเฉพาะลาออกหรือขาดคุณสมบัติหรือต้องห้ามก็คือเหมือนกับมีคนบอกว่ากรรมการนี้ขาดคุณสมบัตินะอะไรแบบนี้ค่ะมายื่นให้เลขาธิการวุฒิสภาเสนอเรื่องต่อประธานกรรมการ ที่สรรหานะคะ ภายใน5วันนับตั้งแต่วันที่ได้ร้องขอให้กรรมการสรรหาวินิจฉัยให้เสร็จโดยเร็วนะคะในการวินิจฉัยให้ถือเสียงข้างมากในกรณีที่มีเสียงเท่ากันให้ประธานกรรมการสรรหาออกเสียงเพิ่มเติมอีก1เสียงเพื่อเป็นเสียงชี้ขาดคือในกรณีที่มีคนมาบอกว่าเฮ้ยไอ้กรรมการ A เนี่ยขาดคุณสมบัตินะ แล้วมีหลักฐานว่าขาดคุณสมบัติให้เขาเอาหลักฐานพวกนั้นนะคะมายื่นต่อเลขาธิการ วุฒิสภา แล้วก็ วุฒิสภาค่ะ ก็จะไปยื่นเรื่องต่อประธานกรรมการที่สรรหามาที่เป็นคนสรรหา โดยภายในเท่าไหร่ภายใน 5 วัน นะคะภายใน 5 วันแล้วให้กรรมการที่สรรหาค่ะ พิจารณาวินิจฉัยเสร็จโดยเร็วว่าหลักฐานจริงไหมที่เขาขาดคุณสมบัตินู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็มีการลงคะแนนเสียงว่าจะให้เขาอยู่ต่อไหมหรือว่าไม่ให้เขาอยู่ต่ออะไรแบบนี้ค่ะก็คือก็ฟังเสียงข้างมากนะคะถ้ามีเสียงเท่ากันก็ให้กรรมการสรรหาออกเสียงหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดนะคะ ในกรณีที่กรรมการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะถูกกล่าวหาหรือถูกกล่าวหาและ ถูกกล่าวหาหรือว่าเขาเรียกว่ามีการฟ้องร้องกันแล้วกรรมการเนี่ย เหลืออยู่ไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะคะเหลืออยู่ไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่มี9คนอาจจะเหลือไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็คือน้อยกว่า5ก็ไม่โอเคละ ก็ให้ประธานศาลฎีกาและประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะ ร่วมกันแต่งตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเดียวกับกรรมการที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการ เป็นการชั่วคราวให้ครบ9คน ข้อสอบมันจะออกว่าให้ใครเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งบุคคลพวกนี้ค่ะที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเดียวกับกรรมการไว้ชั่วคราวคือแต่งตั้งใครเป็นคนแต่งตั้งกรรมการชั่วคราวประมาณนี้ก็คือประธานศาลฎีกาและประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะร่วมกันแต่งตั้ง นะคะ โดยก็ทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ตามวาระที่เขาเหลือนะคะ หรือว่าจนกว่าจะมีคนมาเขาเรียกว่ามีคนมาแทนในตำแหน่งนั้นนะคะ โอเคทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะซึ่งคุณสมบัตินี้ค่ะมันจะมีอยู่2แบบก็คือ เขาเรียกว่าอย่างมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ กับหนึ่งคือต้องมีทุกอย่าง ฟ้าแยกมาให้แล้วถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งหมายความว่าในนี้อะค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งคืออะไรก็ได้1ใน1ถึง7นะคะแต่ถ้ามีทุกอย่างก็คือคุณจะต้องมีครบ5ข้อนี้นะคะ นี่คือมีทุกอย่าง เนาะ ทีนี้เราไปดูอันแรกก่อนมีอย่างใดอย่างหนึ่ง รับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าอธิบดีผู้พิพากษาอธิบดีศาลปกครองชั้นต้นตุลาการพระ รัฐธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารกลางอธิบดีอัยการมาไม่น้อยกว่า5ปีข้อสอบมักจะออกจำนวนปีนะคะ เคยนะไม่ต่ำกว่าอธิบดีแต่ว่าไม่ต่ำกว่าที่อธิบดีคือไม่น้อยกว่า5ปีส่วนใหญ่มันจะเป็น5ปี10ปีนะคะ เลขมันไม่ได้เยอะนะคะ รับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือหัวหน้าส่วนราชการเทียบเท่ามาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนะคะ เป็นหรือเคยผู้ดำรงตำแหน่งบริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐและไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจไม่น้อยกว่า 5 ปีนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีและมีผลงานวิชาที่เป็นประจักษ์นะคะ เป็นหรือเคยผู้ประกอบวิชาชีพที่มีกฎหมายรับรองการประกอบวิชาชีพโดยประกอบวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 20 ปี นับแต่วันที่ได้รับการเสนอชื่อและการได้รับการรับรองการประกอบวิชาชีพจากองค์กรอาชีพนั้นนะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญทางด้านการบริหาร การเงินการคลัง การบัญชี การบริหารกิจการวิสาหกิจในระดับไม่ต่ำกว่าผู้บริหารของบริษัทมหาชนจำกัดมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีนะคะ และสุดท้ายเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งนะคะ สมมติเป็นผู้ดำรงตำแหน่งจากข้ออะไรบ้างนะ ข้อ 1 2 3 หรือ 4 รวมกันไม่น้อยกว่า 10 ปีก็ได้ คืออาจจะเป็นหลายอย่าง มีเป็นนู้นเป็นนี่เป็นนั่น แต่ว่าในกรณีถ้าเป็นที่1เป็นอันที่ 1 ด้วย เป็นอันที่ 2 เป็นอันที่ 3 เป็นอันที่ 4 หรือเป็นที่อันที่ 6 เนี่ย ก็คือต้องรวมกันไม่น้อยกว่า 10 ปี ถูกไหมคะ เพราะว่าในแต่ละตำแหน่งมันก็ 5 ปีแล้วอะถ้าเราเป็น 2 ตำแหน่งมันก็ 10 ปี มันก็ไม่แปลกที่จะรวมกันได้เท่านี้นะคะ ทีนี้การนับระยะเวลาให้นับถึงวันที่ได้เสนอชื่อ หรือวันเข้าสมัคร การสรรหาก็แล้วแต่กรณีนะคะ ต่อไปในกรณีนี้นะคะ มีทุกอย่างหมายถึงถ้าเราจะเป็นคณะกรรมการปปช.นะคะ เราจะต้องมีทุกอย่าง 5 ข้อนี้ครบ คือสัญชาติไทยโดยกำเนิด อายุนะคะ มักจะออกสอบอายุไม่ต่ำกว่า 45 ปีนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 70 ปี สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ มีสุขภาพนะคะ ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ มีประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อไปลักษณะต้องห้าม ลักษณะต้องห้ามนะคะ เป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ มีการติดยาเสพติดให้โทษ อันนี้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ไม่เอาแล้วนะคะ เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต เป็นเจ้าของผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนต่างๆ พระเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชนะคะ อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าจะคดีนั้นถึงที่สุดแล้วหรือไม่ นะคะ อันนี้คือลักษณะต้องห้ามก็คือมีอันใดอันนึงก็ จบนะคะ ซึ่งลักษณะต้องห้ามเนี่ยมีประมาณ20โอเค24โอเค ทีนี้ ไม่วิกลจริตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบนะคะ ไม่อยู่ระหว่างถูกระงับใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะต้องคำพิพากษาจำคุกหรือถูกคุมขังโดยหมายศาลเคยถูกสั่งให้พ้นจากข้าราชการหน่วยงานของรัฐ เนื่องจากเขาเรียกว่าการทุจริตหรือประพฤติไม่ชอบในวงราชการนะคะ เคยต้องคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดและทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ เคยต้องคำพิพากษาอันสูงสุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดนะคะก็คือเคยโดนจับจำคุกอะไรแบบนี้ค่ะเคยต้องคำพิพากษา อันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะในการ ยุติธรรมหรือการทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐนะคะ คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นการเหมือนกับ มีคดีอ่ะพูดง่ายๆถ้าดูง่ายๆก็คือมีคดีนั่นเองนะคะ ต้องคำพิพากษานะคะ อันสูงสุดนะคะการทุจริตส่วนใหญ่ถ้ามีเรื่องไม่ว่าจะเป็นทุจริตการเลือกตั้งหรือทุจริตในการทำงานก็คือเขาก็ไม่รับนะคะเป็นลักษณะต้องห้ามนะคะอยู่ในระหว่างต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ามีการเสนอหรือแปร เขาเรียกว่าหรือมีการกระทำด้วยการประการใดให้สมาชิกต่างๆนะคะ เหมือนกับ ไม่เขาเรียกว่า เดี๋ยวเคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีการเสนอหรือแปรยติด้วย หรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลต่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิก วุฒิสภานะคะมีส่วนไม่ว่าทางตรงทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายเนาะเคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลฎีกาและศาล เกี่ยวกับพวกแผนกคดีอาญาอะไรแบบนี้นะคะ ในกรณีที่แบบร่ำรวยผิดปกติทุจริตร่ำรวยผิดปกติกับเรื่องนี้จะได้ยินคำว่าร่ำรวยผิดปกติกับทุจริตเยอะนะคะ เคยได้รับโทษจำคุกเคยเป็นสมาชิกของผู้แทนราษฎร ข้าราชการ การเมืองนะคะหรือสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในระยะ10 ปีก่อนเข้ารับการสรรหานี้ก็ไม่ได้นะคะเป็นหรือเคยเป็นสมาชิกผู้ดำรงตำแหน่งของพรรคการเมืองในระยะ10 ปีก่อนนะคะ เป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งและเงินเดือนประจำเป็นพนักงานลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่นนะคะกรรมการที่ปรึกษาของหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในห้างหุ้นส่วนบริษัทหรือองค์กร ดำเนินธุรกิจอย่างมุ่งผลกำไรหารายได้มาแบ่งกันเป็นลูกจ้างของบุคคลเป็นผู้ประกอบ อาชีพอิสระ มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนการปฏิบัติตาม ปฏิบัติทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะคะ แต่ถ้า เป็นจำพวกนี้ค่ะก็คือ ข้าราชการที่มีเงินประจำลูกจ้างของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอะไรแบบนี้ค่ะผู้ดำรงตำแหน่งในห้างหุ้นส่วนถ้าแสดงหลักฐานว่าได้ลาออกหรือยกเลิก วิชาชีพนั้นได้แล้วเนี่ย ให้มายื่นนะคะยื่นใบลาเขาเรียกว่าหลักฐานการลาออกต่างๆนะคะต่อประธานวุฒิสภานะคะ โอเค ถ้าแสดงหลักฐาน แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้แสดงหลักฐาน ก่อนที่จะ คือยังไงนะคือถ้าไม่ได้แสดงหลักฐานนะคะ ก็จะถือว่าผู้นั้นสละสิทธิ์นะคะแล้วก็ดำเนินการสรรหาใหม่ ที่ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามผู้ของผู้สมัครหรือผู้ที่ได้รับการสรรหา ให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหาเป็นผู้วินิจฉัยคำวินิจฉัยของคณะกรรมการสรรหาให้ถือว่าเป็นที่สุดด้วยนะคะ แล้วการลงคะแนนต้องเปิดเผย นะคะ